สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมและผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีม Building เป็นประเด็นที่น่าสนใจของใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ใช้แรงงานไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตน เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่เป็นประเด็นต่อเนื่องหลังจากที่เรามีนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย เศรษฐาทวีสิน ทุกๆวันอังคารจะมีการประชุมครม.ที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็หลายสื่อเมื่อวาน ได้สื่อสารผ่าน ช่องทีวี ผ่านหลายๆสื่อ ล่าสุด เงินดิจิทัล 10,000 บาท ใกล้เป็นความจริงแน่นอน ซึ่งเมื่อวานนี้ ทางคณะรัฐมนตรีได้ไฟเขียว ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โดยนายกรัฐมนตรีเอง เป็นคนนั่งหัวโต๊ะนั่งเป็นประธานบัญชาการเองเลย ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 3 อังคารตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายกฤษดาจินะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวานนี้เห็นชอบให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านดิจิทัล วอลเล็ต โดยมี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ด้วยตนเอง ส่วนคณะกรรมการจะมีหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งกระทรวงพาณิชย์ และสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นต้น ซึ่งอย่างไรก็ตาม ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอีกคนหนึ่ง จะเป็นผู้แถลงรายละเอียดอีกครั้งในช่วงนะครับในช่วงต่อไป ซึ่งแน่นอนครับ หลายคนที่ติดตามเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นความจริงแน่นอน หลายคนจะได้ใช้เงิน 10,000 บาททุกคนที่มีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่เป็นคนไทยที่มีหมายเลขบัตรประจำตัว 13 หลักแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับ การพิจารณาอนุมัติงบประมาณของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ทางรัฐบาลจะต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้รัฐบาลพิจารณาอนุมัติ ตัววงเงินดิจิทัล 10,000 บาท ทั้งหมดคาดว่าจะเท่ากับนะครับจะเท่ากับ 650,000 ล้านบาท ซึ่งเงินตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเงินที่ทางรัฐบาลจะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงระยะเวลา 6 เดือน กระบวนการขั้นตอนต่อไปเมื่อมีการจัดตั้งนะครับคณะกรรมการพิจารณาเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้วนั้น กระบวนการขั้นตอนต่อไปครม.จะต้องมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้คณะนะครับที่ประชุมครม.เห็นชอบก่อนและอาจจะสัปดาห์ถัดไปหรือ2สัปดาห์ทุกวันอังคารครม.มีมติอนุมัติเมื่อครม.มีมติอนุมัติเมื่อไหร่เงินดิจิทัล 10,000 บาทมีผลบังคับใช้แน่นอน แล้วที่สำคัญตามที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยคาดการไว้ว่าจะให้ประชาชนใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2567 เป็นต้นไปนะครับนั่นก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมเดือนมกราคมจะต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับจะต้องมีการนำเสนอพิจารณาเพื่อให้ความเห็นชอบจากครม.และในที่สุดจะต้องมีการนำเสนอจำนวนวงเงินอนุมัติจากที่ประชุมครม.แน่นอนนะครับหวังว่าท่านที่ติดตามเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับใกล้เป็นความจริงแล้วหากท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยที่สำคัญอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วท่านเห็น QR Code ด้านบนขวามือท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อร่วมถามตอบเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ